ลุกอะไรไม่รู้ที่ปุ้นบอกว่าห้ามใส่สีชมพู เพราะว่าทุกคนในงานต้องใส่สีชมพูแน่นอนเราก็เลยใส่สีดำมาเลย
เออนี่เรา
แล้วก็เอาความชมพูเอาความน่ารักเข้ามานิดๆหน่อย
เออโมนา มาหมุน
ๆสวัสดีค่ะ เราเคยเจอที่เราเข้ามามาแล้ววันนี้ได้มาเจออยู่
ครับผม
วันนี้แต่งตัวแบบโอ้โหแฟชั่นสุดๆ ร้อนไหมคำถามเดียว
ร้อนไหมไม่ร้อนนะแอร์หนาวอยู่นะครับตอนนี้
ร้อนร้อนไหม
ไม่ร้อนครับ
เออ
มาแบบว่าเนี่ยเขามาธีม teddy ไงมาแบบหมีหมี
นี่เขาจัด
นี
อ่า
งานดีเขาจัดงานดี
งานดีมากครับ
่
อาถามนิดนึงค่ะ
งานดี
ตอนนี้ทำอะไรกันอยู่บ้างคะสองคนตอนนี้
ก็ซีรีส์ของพวกเราเพิ่งจบไปนะครับผมกับซีรีส์ที่มีชื่อว่า Century of Love ปาฏิหาริย์รักร้อยปีใช
เดี๋ยวก็ต้องเดี๋ยวก็ต้องมีอีกแน่นอน
่ เดี๋ยวต้องมีอีกครับ
ใช่เดี๋ยวมีแน่นอนตอนนี้ก็
แต่เนี้ยเห็นออกคอนเสิร์ตช่ำ
ใช่ครับเพราะว่าช่วงนี้ก็แบบว่าเตรียมขึ้น music fest ต่างๆ แล้วก็มีเดี๋ยวไปแบบว่า fan meet ต่างประเทศกับน้องออฟโรดด้วย
โอ้ยอ่ะมาถึงงานวันนี้
ครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างเห็นดินแดนของหมีรู้สึกไงกันบ้างครับ
ผมชอบสีความแบบเป็นสีชมพูอะครับมันมันน่ารักแล้วก็นี่สีชมพูน่ารักน่ารักแล้วงานมันเหมือนแบบมันเป็นหมีอะหมีเท็ดดี้น่ารักนะครับ
นี่ไง อืมน่ารัก
นี่
ให้นึกถึงว่าถ้าสมมติเราชอบหมีอะไรอย่างเงี้ย เราจะนึกถึงหมีสายพันธุ์ไหน อยากเป็นหมีแบบชนิดไหน
อ่า ของผมเป็นหมีโพล่าครับสีขาว้ดูแบบว่านุ่มนิ่มนุ่มนิ่มอะไรอย่างงี้
โอ ยตายแล้ว ดู ดู soft จังเลยอ่ะ
ดู soft นุ่มนิ่มเลยครับ
ดูเป็นแบบผู้ชาย soft ๆน้อง
ผมชอบหมีควายครับ
เฮ้ย
ผมผมมี first impression คือผมไปเชียงใหม่สวนสัตว์เชียงใหม่แล้วน้องอย่างนี้
ก็เลยภาพภาพจำ
อ๋อ
ใช่มันน่ารัก
อืม
เนี่ยครับ และสีเหมือน